สวัสดีครับผมพบกันคลิปนี้ ก็ไปเดินร้านของเก่าอยู่แล้วครับผมไปเจอหินเจียร์ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า สภาพมางี้ก็ได้มาร้านนี้ขายแพงนะครับ100เนี่ย ตอนแรกกะว่าจะไม่เอานะครับผมมาดูแล้วโอ้ มันก็น่าจะ เป็นของแท้แต่ว่าผมมาสังเกตดู ตรงที่น็อตตัวนี้ มันทำไมมันเป็นน็อตไอ้นั่นนะ เป็นน็อตอะไรนะมันทำไมเป็นน็อตหัวแฉกครับผม ปกติถ้าตัวนี้ มันน่าจะเป็นน็อตหัวดาวนะครับ น็อตหัวดาว เนี่ย ผมว่าผมมีตัวหนึ่งอยู่นะเดี๋ยวเอาให้ดูกัน เนี่ย ตัวนี้ที่ผมมี รุ่นเดียวกันไหมเนี่ย ผมก็งง เนี่ยรุ่นเดียวกัน น่าจะเป็น GWS 060 หรือเปล่านะครับบอด ลักษณะสภาพมัน เหมือนกันนะครับมันเหมือนอยู่เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกัน แต่ว่านะครับ มาเจอหัวตัวนี้เดี๋ยว จะขันออกให้ดูครับ เอียดหัวนะจับ เราพอขันออกไหมเนี่ย ตัวขันอยู่ในนี่ เนี่ยหัวตรงนี้นะครับผมสังเกตดู ไอตัวนี้ก็ยังพอกันนะแต่ว่าทำไม สังเกตไหมมันจะเป็นหัวแฉกกับหัวดาวครับ หัวน็อตนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ จับก่อนเนี่ยสังเกตน็อตตัวนี้ก็จะเป็นหัวดาว ตัวนี้เป็นหัวแฉกธรรมดา ผมก็งงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมัน เป็นอย่างนี้ สรุปแล้วผมให้น้ำหนักที่ตัวนี้แท้นะครับ ผมให้น้ำหนักที่ตัวที่ของผมนี่แท้ ดูแล้วมันงานมันเกรดมันดูดีอ่ะพูดง่ายๆ แต่ว่าตัวนี้ มันก็มีตัวหนังสือปั๊มเนี่ยเหมือนกันนะ ก็ bosch อยู่ เดี๋ยว ผมก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวเอาตัวนี้เก็บไว้ก่อนครับ ตัวนี้ใช้ได้นะเนี่ย ไม่เสียครับผม ตัวนี้เอาเก็บไว้ ตัวนี้มันหมุนฝืดครับเนี่ยหมุนไม่ไป หมุนครับหมุนยังไงก็ไม่ไปนะ แต่ว่าจะลองเสียบปลั๊กดู ปลั๊กมี ไม่มั่นใจว่าของมันหรือเปล่า เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูกัน ก่อนที่จะเสียบปลั๊กเดี๋ยวผมวัดตรงนี้เอาดีกว่า เพื่อความชัวร์ครับผม ผมจะใช้วิธี จี้ไว้แล้วก็ ไปกดสวิตช์นะครับ ไปกดสวิตช์เอา ถ้ามันติดก็ นะครับผม โอ้ ไม่ติดครับผม ปกติถ้าผมทำอย่างนี้ถ้ามันมีเสียงแป๊บนี่มันจะติดนะ พอเปิดแล้วมันไม่ติดครับผม ก็ ฟันธงได้เลยว่าเปิดไม่ติดแน่นอนเนี่ยเหมือนตัวนี้ เนี่ยตัวนี้นะเห็นไหม ผมจะเสียบลองดูนะ เนี่ยของมันตัวแท้มันน่าจะเป็นตัวแบบนี้นะ ใช่ไหมหรือไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นปลั๊กอันนี้น่าจะเป็นปลั๊กอันอื่น นะครับ ถ้ากดสวิตช์มันน่าจะดังแป๊บนะ เห็นไหม เห็นไหม แสดงว่านี่เห็นไหมตัวนี้มันใช้ได้ แต่ว่าตัวนี้นี่ ไม่ติดแล้ว เดี๋ยวรื้อดูครับผม มันฝืดด้วยแหละเนี่ย มันทำไมถึงฝืด เดี๋ยว ลองรื้อดูด้านหน้าดูก่อนนะครับ มันเป็นฝืดๆนะ มันฝืดมากเลยนะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ 100นะครับงานเสียงดวงมากเลย เราขายตามเน็ตก็100กว่าอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ซื้อร้านเศษ100นะ มันแล้วแต่ที่นะครับบางที่ก็ ขาย30 40 50นะครับ บางที่ก็100นะครับผม ลุ้นด้วยกันครับ ทำไมมันหมุนฝืดๆนะครับ เมื่อหมุนไม่ไป ไป อ้าว มันออกมาหมดเลยอ่ะ เข้าไหม ไม่เข้าแล้วมัน ตัวนี้มัน โอ้ ตัวนี้หมุนไม่ไปเลยครับนี่ ตัวนี้น่าจะมีปัญหาที่เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตัวนี้ครับผม พอดีรื้อออกมาแล้วตัวนี้มันเข้าไปไม่ได้น่าจะ เป็นที่ฐานมันตกนะครับ สุดท้ายก็ต้องได้รื้อหมดเลย ตรงนี้ตัวฐานมันตกลงไป มันเลยประกอบยาก จี้ฐานนะ กดฐานลงไป เอาออกมาไว้ข้างๆ เนี่ยเอาฐานมามีฐานอยู่ครับ ตัวนี้ก็ กดขึ้นมา ยกฐานขึ้นครับ ฐานมันน่าจะตก แล้วก็ดันทุ่นเข้ามาทีนี้ ทำไมไม่เข้าอ่ะ เข้ายัง จะเข้าแล้วนะ เข้าแล้วครับเนี่ย น่าจะประมาณนี้นะ ลองกดอันนี้ลงที่นี้ เดี๋ยวผมลองเช็คความต่อเนื่องก่อนนะสายมันขาดไหม เส้นสี ไหนเนี่ย น่าจะมีการซ่อมมาแล้วตัวนี้ ว่ามันเป็นยังไงไม่รู้ ดูไม่สมบูรณ์นะ ดัง แสดงว่าสายไม่ขาดใน สายไม่ขาดในครับผม เอางี้แล้วก็ประกอบแล้วก็กดสวิตช์ดูกดเอามือประคองแล้ว ดูว่าทุ่นมันจะทำงานไหมเพราะว่าถ้าประกอบเข้าไปแล้ว ตัวนี้ เอามือกดไว้เนาะกลัวมัน กระเด็นไปนะ เดี๋ยว ลองเช็คใหม่กันดีกว่า กันพลาด แล้วก็ กดดูเนาะ กดสวิตช์ครับผม นิ่งเลยครับผม เสียบปลั๊กดูก็ได้ ว่ามันจะติดไหมนะครับ กลับไป กดสวิตช์เลย ไม่ติดครับผม นิ่งเลย เดี๋ยววัดดูมัดข้าวต้มมันนะครับ สายในไปมัดข้าวต้ม นี่สายนี่ สายนี่กับสายเขียว นะครับผม เขียวกับน้ำตาล อ้าว ตัวนี้ทำไมมาอยู่นี่อ่ะ ที่จริงมันต้องเสียบอยู่นี่ได้นี่ ใช่ไหม เอ้าไม่ใช่ตัวนี้เสียบอยู่นี่ ตัวนี้มันหลุดบ่ น่าจะหลุดครับนี่ น่าจะ spark กันบ่ นี่ไหม เนี่ยมันเสียบอยู่นี่ครับ ว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหาผมว่าเดี๋ยว ผมลองเสียบเข้าไปนะ เสียบแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยมันถ้าดูใกล้ๆนะครับมันจะมีรอยไหม้มันหลุดเลยเมื่อกี้เดี๋ยว ลองใหม่ครับ ถ้าเสียบตัวนี้ติดก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นที่ไอ้ตัวนั้น เสียบแบบนี้เลย แล้วก็ เทสแบบนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ กดสวิตช์ครับ ติดละ แสดงว่า สายตัวนั้นครับผมเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเลย อย่างนี้มั่นใจชัวร์ครับผมติดแน่นอน ถ้าผมกดแล้วปี๊บเนี่ยติดแน่นอนเดี๋ยวมือประคองไว้นะครับแล้วก็ กดสวิตช์เลยครับผม แจ่มเลย แสดงว่า เนี่ย สายตัวนี้ครับผม สายตัวนี้มันหลุด ฝั่งนี้ก็มีสายหนึ่ง มันเป็นสายที่ต่อไปกับหาแปลงถ่านครับผม สายที่ต่อไปหาแปลงถ่าน ตัวนี้เรา เนี่ย มันไม่ เราอาจจะตัดปลายมันออกครับแล้วก็ หาอะไรเสียบๆเข้าไปในหน่อยก็ได้ แต่ว่า ส่วนไอ้มันฝืดๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองขันใส่แล้วก็เปิดสวิตช์ดูว่ามันจะพาตัวนี้หมุนไหมนะครับ มันทำไมมันฝืดจังปกติมันไม่น่าฝืดขนาดนี้นะ แต่ก็เดี๋ยว ประกอบแล้วก็ ขันนั่นนั่งดูกันก็ได้ แต่นี้มันติดแล้วนะ เนี่ยตอนนี้มันฝืดเดี๋ยวลองประกอบแล้วก็หมุนดูก่อนถ้ามัน หมุนได้นะถ้ามันหมุนไม่ได้ก็ เดี๋ยวผมจะไอ้นั่นอีกทีครับ เผื่อจระบีมันเหนียวมันอะไรมันก็ทำมันฝืดอะไรประมาณนี้เดาเอาครับ ขันสองตัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันได้รื้อ ตรงนี้ นี่ตัวนึงเลย มันฝืดนักเลยนะครับเดี๋ยว ลองเสียบปลั๊กดูก่อนว่ามันจะกดมันจะไปไหมนะหนึ่งสองสาม โอ้ หมุนอยู่ครับแต่มัน ไม่เฟี้ยวนะครับมัน มันไม่คล่องครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเปิดตัวนี้ดูครับผม นี่มันยาวแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับผมเป็นอันว่าตัวนี้ ใช้ได้มันเป็นที่ลูกปืนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ เอ้ยไม่ใช่มันเป็นที่ สายไฟมันหลุดเส้นหนึ่งครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ